สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัติมาเชมอย ชื่อเล่นว่าเกรส อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 วันนี้เกรสจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหาร ภาษาอังกฤษพูดว่า digestive system วันนี้เกรสมีอาหารจะมาให้ภาพจำลองทางเดินอาหารทานค่ะ นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเดินทางของอาหารกันค่ะ อวัยวะแรกที่เราจะผ่านในระบบย่อยอาหารเลยก็คือ ปากค่ะ ปาก ภาษาอังกฤษพูดว่า mouth มีหน้าที่ในการย่อยอาหารซึ่งในปากก็จะมีฟัน ลิ้น ต่อมน้ำลาย หรือน้ำย่อยเอนไซม์ค่ะ ฟันมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ต่อมน้ำลายหรือน้ำย่อยเอนไซม์มีหน้าที่ในการย่อยประเภทคาร์โบไฮเดรตเช่น ข้าว เผือก ขนมปัง เป็นต้น ส่วนลิ้น มีหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารให้ผสมกับน้ำลาย ภายในปากมีการย่อยสองแบบ นั่นก็คือ การย่อยเชิงกล และการย่อยเชิงเคมีค่ะ การย่อยเชิงกลคือจะให้ฟันอวัยวะฟันบดเคี้ยวให้อาหารละเอียด ส่วนการย่อยเชิงเคมีก็คือ เอาน้ำลายมาผสมกับอาหารเพื่อให้สารอาหารละลายลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะลงมาสู่ที่หลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารภาษาอังกฤษพูดว่า esophagus มีหน้าตาเป็นท่อยาวๆ ลงไปจนถึงกระเพาะอาหารค่ะ มีหน้าที่ในการบีบคายอาหารให้เล็กลง และก็จะส่งไปยังกระเพาะอาหารค่ะ จากนั้นก็จะมีอวัยวะตับ ตับภาษาอังกฤษพูดว่า liver มีหน้าที่ในการสร้างน้ำดี เก็บไว้ที่ถุงน้ำดีก็คือตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ไขมันแตกตัวได้ แล้วก็จะลงไปสู่ลำไส้เล็กค่ะ จากนั้นตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กระเพาะอาหารแล้วค่ะ กระเพาะอาหารภาษาอังกฤษพูดว่า stomach กระเพาะอาหารมีหน้าที่ในการย่อยอาหารประเภทโปรตีน อย่างเช่น เนื้อสัตว์ เนื้อไก่ เนื้อวัว เป็นต้น จากนั้นเมื่อย่อยเสร็จแล้ว 6 ชั่วโมงก็จะลงมาที่ลำไส้เล็กค่ะ จากนั้นก็จะมีตับอ่อน ตับอ่อนมีหน้าที่ในการ หรือภาษาอังกฤษพูดว่า pancreas มีหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์ช่วยในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็กค่ะ ซึ่งตับอ่อนนี้สามารถควบคุมน้ำตาลในเส้นเลือดของเราได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลำไส้เล็กแล้วค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า small intestine มีหน้าที่ในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ จากนั้น ลักษณะของมันก็คือ เป็นสายยาวๆหรือเส้นยาวๆที่ขดเคี้ยวไปมาค่ะ หลังจากดูดซึมที่หรือย่อยอาหารที่ลำไส้เล็กเสร็จแล้ว ก็จะมาที่ ลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งลำไส้ใหญ่ภาษาอังกฤษพูดว่า large intestine ลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหาร อย่างเช่น น้ำและแร่ธาตุค่ะ เมื่อดูดซึมเสร็จแล้วก็จะเหลือเพียงกากอาหาร ส่วนปลายสุดของลำไส้ใหญ่ก็คือ ทวารหนัก ภาษาอังกฤษพูดว่า anus มีหน้าที่ในการเอากากอาหารที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ ออกไปจากภายนอกร่างกายในรูปแบบของอุจจาระค่ะ ตอนนี้การนำเสนอก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
Yahoo!